รวมใส่ไข่สองไข่
โอ้โหดู
เอา ว้าว
ต้มยังไงเนี่ย
ไม่บอกหรอก
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่บอก
ไม่บอกแล้วโอ้โหไม่บอกออกช่องด้วย
เออ
ไม่บอกหรอกให้งง
เออ
โอ้โห สุดจริงๆ
อร่อยด้วย ขายเป็นเจ้า
นี่
หมูเด้งจ้า
มีอะไรบ้างหมูเด้งนะ พิเศษสามไข่
กระเพาะ
โอ้มีกระเพาะด้วยเหรอ
เนี่ยนะกระเพาะ
อืม
ตั
ครับ
บนุ่มอร่อย้
โอ
ไส้อ่อน
โอ้โหป้า
ไส้อ่อนนะคะอร่อยมากอันนี้ปลาหมึกน้อยอร่อย
มันเยอะไปไหนเนี่ยป้า
นี่ เนี่ยตักได้ยังคะ
เอาได้ค่อยๆตักนะ
ค่อยตักได้เลย
โอ้ดีหม้อนี้หมดไปแล้วนะ
นะครับนี่ครับ
โอ้โห ไม่รู้ว่าของ แล้วก็มีสามไข่อะไรบ้าง
มีลวกเค็มม้า
อ้าวจัดมาสามเลยวันนี้โดบ
ครับนี่
นี่
ว้าว
เฮ้ยทำไมมันเนียนจังอะป้า
เออ
ป้าทำยังไง
ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ป้าเขาแบบว่ามีให้แยกอย่างนี้นะดู เนี่ย ปรุงเสร็จแล้วนะคะ คลุกเคล้าเลย
เขาไม่เคยเชื่อไอ้พวกเอาแบบน้องชายพ่อเขาพูดว่าไม่ใช่พ่อพ่อเสียไปแล้ว
หมูเด้งเลยโอ้โห
เขาบอกแต่ว่า
มาบอกไฟ
แม่ไม่ใช่พ่อไม่ใช่พ่อ
สวัสดีค่ะกินอะไรดีนะเช้านี้นะคะพามากินโจ๊กบางค้าจ้ะนี่ โจ๊กเจ้านี้นะเขาจะมีไอ้นี่มาให้แยกให้แบบนี้นะถ้าเราทานที่ร้าน มีต้นหอมมีขิงซอยและที่สำคัญนะคะ มีกรอบป้าให้อย่างนี้เลยนะเอามาใส่แบบ ใส่เองอะ ใส่เท่าไหร่เอาก็ได้นะ เด็ดมาก แล้วก็จะมีต้นหอมถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ป้าเขาแบบว่ามีให้แยกอย่างนี้นะ แล้วก็จะมี ขิงซอย เนี่ย นี่นะเขาจะมีแยกให้อย่างนี้นะ ก็จะ ปรุงหน่อยปรุงหน่อย เรามาปรุงกันหน่อยนะคะ ใครติดมาเรามั่งเอ่ยว่า กินโจ๊กหรือกินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเราก็ต้องปรุงเนาะ ส้ม
ก็ถ่ายให้แก อาจารย์แกเป็นคน
จ้านี่ ปรุงเสร็จแล้วนะคะ คลุกเคล้าเลย
ตอนแรกแกเชื่อไอ้พวกเอาแบบน้องชายพ่อเขาพูดว่าไม่ใช่พ่อพ่อเสียไปแล้ว
เด้งเลยโอ้โหเนี่ย
เขาบอกอย่างเงี้ยแต่ตัวแม่ในตัวพ่อไม่ใช่พ่อแต่
อืม
ของแกที่อยู่กับตัวแก
อร่อย
แล้วเขามาขอส่วนบุญเขาก็ทำบุญบุญใหญ่
เช้าเช้ากินโจ๊ก
แล้วจะออกจากร่างพ่อแล้วจะไปโผล่
ไม่หนักท้องนะ เป็นอาหารไม่หนักมาก อืม ทีเด็ดร้านนี้อยู่ตรงนี้ หมี่กรอบ ไม่อั้น บรรยากาศแบบบ้านๆขายแบบ นี่เลยอะ
โจ๊กไข่ออนเซ็น ไข่นะชิ้นเล็กเลย โอ้โจ๊กสามไข่
แกบอกว่าแกได้มาแค่ไหนแก
โจ๊กสามไข่ไข่เยี่ยวม้า
ตลอด
ไข่เค็ม
ว่าทุกเช้า
นี่นะไข่ออนเซ็นด้วย
เขาต้องการ
โจ๊กสามไข่ไข่เยี่ยวม้า ไข่เค็มไข่ออนเซ็นดูเอาเองแล้วกัน นี่ครับอันนี้ไข่ออนเซ็นเอาเรื่อง
เอาจริงๆนะโจ๊กอะ เพิ่งจะเคยเห็นนะ โจ๊กที่เขาใส่ผักกาดหอม
อืม
<laughs>
เข้ากันดีกว่ามีไข่เยี่ยวม้า
อร่อย
อืม
อร่อยอยู่ แล้วก็เป็นเจ้าแรกเนาะที่เราเคยเห็นนะใส่หมึกเขาเรียกหมึกอะไรนะ
หมึกกรอบ
เออหมึกกรอบ
หมึกด่าง
แล้วแบบมันเข้ากันเฉยอะ ขาดอะไรรู้ปะ ขาดปลาต้องโก
อืม อ่ะลองกินกับไข่เค็มดูโคตรเข้าเลย
ไข่เค็ม ก็เหมือนกับข้าวต้มปะ ต้องกินกับไข่เค็มเงี้ย
มันอร่อย
เหรอ อืม มันไข่เค็มเขาไม่เค็มมากแล้ว
ใช่
ร้านโจ๊กชื่อป้าอะไรนะ
ข้าวอุไร
ร้านโจ๊กป้าอุไร บางคล้านะคะ
กินหมดไหมเนี่ย เยอะอ่ะ
อ๋อ
โคตรเยอะอะ
สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ